มีเน็ตไอดอลสาวชาวจีนที่มีผู้ติดตามนับล้าน ในยามค่ำคืนถูกอดีตสามีราดน้ำมัน เพียงชั่วพริบตาไฟลุกท่วมร่าง นั่นคือวันที่ 14 กันยายน 2020 หมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลในมณฑลเสฉวนอำเภออาป้า ลามูอยู่ในครัวกำลังไลฟ์ เสียงหัวเราะของเธอยังคงอบอุ่นหัวใจผู้ชม วินาทีต่อมา เงาดำพุ่งเข้ามาในกล้อง หน้าจอดับวูบ ตามด้วยเสียงกรีดร้องสุดขีด ช่วยด้วย เขาจะฆ่าฉัน สาวชาวทิเบตที่ร้องเพลงและเต้นรำในกล้อง ถึงจะใส่เสื้อโค้ทเก่าและหมวกถูกๆ แต่ลามูก็ยังคงสวยงาม ชีวิตของเธอ ถูกกลืนกินด้วยความรุนแรงในครอบครัว สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน ที่นี่มีเรื่องราวที่แท้จริง คดีที่สะเทือนใจ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน มาเริ่มต้น เข้าสู่คดีของวันนี้กัน ลามู ชื่อจริงคืออาซูชู เป็นสาวทิเบตจากอำเภอจินชวนมณฑลเสฉวน เกิดในครอบครัวชาวนาธรรมดา พ่อเป็นชาวนาเรียบง่าย เงียบขรึมเหมือนหินบนเขา พูดน้อย แต่รักลูกสาวทั้งสองจากใจ แม่คือเสาหลักของบ้าน ทุกอย่างต้องพึ่งเธอ ทำนาทำอาหารดูแลครอบครัว ไม่มีเวลาหยุดพัก ลามูมีพี่สาว ชื่อโจมา สองพี่น้องสนิทกันมาก ครอบครัวสี่คน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ บนเนินเขาเมืองกวนหยินเฉียว บ้านทำจากดิน หน้าหนาวลมเข้าหน้าร้อนอบอ้าว สภาพเรียบง่าย แต่บ้านนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ โดยเฉพาะเมื่อมีลามู รอยยิ้มของเธอเหมือนจุดไฟสว่างทั้งบ้าน เธอสวยตั้งแต่เด็ก ดวงตาเป็นประกาย มองใครก็เหมือนสายน้ำใสบนเขา ยิ้มทีทำให้ลืมเรื่องทุกข์ใจ เธอรักการร้องเพลง รักการเต้น รักชีวิต ถึงจะเหนื่อยจากการทำงาน แค่มีเสียงดนตรี เธอก็ร้องเพลงออกมา ต่อมา เธอเริ่มถ่ายวิดีโอสั้น เนื้อหาคือชีวิตประจำวันของเธอ บางครั้งทำงานในนา ถือจอบมือหนึ่งอีกมือเต้นท่าทาง บางครั้งในหิมะหนาว ร้องเพลงทิเบตขณะทำงาน เสื้อผ้าเธอไม่เคยหรู หมวกถักราคา10กว่าบาท เสื้อโค้ทเก่าหลายปี รองเท้ายางสีเขียวที่ขาวซีด แต่ถึงอย่างนั้น ความสวยและพลังของเธอก็ยังฉายแวว วิดีโอของเธอดังขึ้นเรื่อยๆ ยอดผู้ติดตามพุ่งถึง 700,000 ทุกคนรักรอยยิ้มจริงใจของเธอ ไม่ว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหน เธอยิ้มรับได้เสมอ รอยยิ้มนั้นเหมือนแสงแดด ส่องสว่างในใจคนแปลกหน้า ลามูรักครอบครัวมาก เธอมีลูกชายสองคนที่น่ารัก ทุกครั้งที่ถ่ายวิดีโอ เธอภูมิใจอวดลูกๆ กอดลูก เล่าเรื่องราวบนเขา สอนร้องเพลง เธอเก็บรูปแม่และย่าติดตัว เหมือนมีพวกท่านอยู่ด้วย สิ่งที่เธอห่วงที่สุด คือพ่อที่แก่ชราและป่วย เขาไอเรื้อรัง ทุกครั้งที่พูดถึงพ่อ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความกังวล เธอแอบเก็บเงิน ซื้อยาให้พ่อ ในวิดีโอบอกผู้ติดตาม ให้ดูแลผู้ใหญ่ที่บ้าน ความดีของเธอ ความจริงใจทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเธอเหมือนดวงอาทิตย์ อบอุ่นและสว่างไสว แต่ใครจะรู้ สาวที่เปล่งแสงในกล้อง ลับหลัง ต้องอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ ฝันร้ายนั้น มาจากอดีตสามีของเธอถังลู่ ลามูและถังลู่ เป็นเพื่อนวัยเด็กที่เติบโตมาด้วยกัน บ้านอยู่ไม่ไกล ตอนเด็กเคยต้อนวัวด้วยกัน เล่นและทะเลาะกัน ในสายตาคนอื่น ความรักของทั้งคู่เหมือนเทพนิยายที่จะสมหวัง ครอบครัวถังลู่มีฐานะดีกว่าบ้านลามู พ่อแม่เปิดร้านน้ำชาในหมู่บ้าน ชีวิตไม่ร่ำรวยแต่ก็สบาย ส่วนบ้านลามูฐานะธรรมดา พ่อซื่อสัตย์ แม่ทำงานหนัก เธอคิดเสมอว่า การได้แต่งงานกับคนที่รัก คือความสุขสูงสุด ปี 2009 ลามูวัย 19 ปี สวมชุดเจ้าสาว เต็มไปด้วยความหวังแต่งงานกับถังลู่ เธอคิดว่านี่คือชีวิตที่มั่นคงและมีความสุข นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ ช่วงแรกของการแต่งงาน หวานชื่น ทั้งคู่มีลูกชาย2 คน ครอบครัว4 คน ในสายตาคนอื่น เรียบง่ายธรรมดา แต่มีความสุข แต่ชีวิตแบบนั้น แตกสลายเหมือนฟองสบู่ ตัวตนที่แท้จริงของถังลู่ ค่อยๆปรากฏ เขาติดเหล้า ติดการพนัน ทุกครั้งที่เมาหรือเสียพนัน ความโกรธทั้งหมด ถูกระบายที่บ้าน และเป้าหมายเดียว คือลามู ครั้งแรกที่ลงมือ ไม่นานหลังแต่งงาน วันนั้นเขาเพิ่งกลับจากบ่อน เสียเงินอารมณ์ร้อน ลามูถามอะไรไปคำหนึ่ง เขาตบหน้าทันที ลามูช็อก ไม่คิดว่าผู้ชายที่สัญญาจะปกป้องเธอ จะทำให้เธอรู้สึกกลัวครั้งแรก เธอปลอบใจตัวเอง คู่สามีภรรยาทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติ บางทีเขาแค่เมาอารมณ์เสีย เธอเลือกที่จะอดทน แต่ไม่รู้เลยว่า การอดทนครั้งนี้ จะยืดเยื้อถึง10 กว่าปี และ10 กว่าปีนั้น แทบไม่มีวันไหนที่สงบสุขจริงๆ ความรุนแรงของถังลู่ เหมือนเมฆดำที่กดทับศีรษะ หนาทุกวัน หนักทุกวัน อารมณ์ไม่ดีก็ตี เมาก็ตี อะไรในชีวิตที่ไม่ถูกใจ หรือแค่มองลามูไม่พอใจ ก็กลายเป็นเหตุผลให้ลงมือ ครั้งหนึ่ง เขาตีจนมือเธอข้อหลุด บวมเหมือนขนมปัง เจ็บจนยกชามไม่ได้หลายวัน หน้าและตัวของเธอ เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและแผล คนในหมู่บ้านบางครั้งเห็น มุมตาเธอเขียวช้ำ แขนมีรอยขีดข่วน แต่ทุกครั้งที่มีคนถามด้วยความห่วง เธอจะก้มหน้า พูดเบาๆ ไม่เป็นไร เขาเป็นคนตี แล้วรีบเดินจากไป ไม่กล้าพูดมากกว่านั้น เพื่อลูก เธอเลือกอดทนครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่อยากให้ครอบครัวกังวล ไม่อยากให้ลูกโตในครอบครัวที่ไม่มีพ่อ แต่ยิ่งเธออดทน ถังลู่ยิ่งรุนแรง ตีหนักขึ้น บางครั้งคว้าตัวเก้าอี้หรือไม้ ทุบลงบนตัวเธอ เสียงกระแทกนั้น ดังก้องในบ้านอยู่นาน ลามูเจ็บจนขดตัวในมุม ก็อดศีรษะแน่น ตัวสั่นไม่กล้าขยับ แม้แต่ร้องไห้ก็ไม่กล้าส่งเสียง เพราะกลัวลูกได้ยิน กลัวลูกกลัว แม่ของลามูเป็นคนเข้มแข็ง หลายครั้งบุกไปหาถังลู่ ทั้งเตือนทั้งด่า อาย่ามารังแกลูกสาวฉันอีก ทุกครั้งถังลู่จะทำท่าทางสำนึกผิด ถึงขั้นคุกเข่าต่อหน้าแม่ยาย สัญญาว่าจะไม่ตีลามูอีก แต่พอแม่หันหลัง เขากลับหน้า คว้าของใกล้มือ ทุบตีลามูต่อ ไม่สนใจว่าเธอจะเป็นตายร้ายดี ปี 2011 แม่ของลามูเสียชีวิต คนเดียวที่ยั้งถังลู่ได้ จากไปตลอดกาล บ้านเหลือเพียงพ่อที่ซื่อสัตย์และพี่สาวโจมา ทั้งสองคนนี้ไม่มีทางหยุดหมัดของถังลู่ได้ เมื่อไม่มีแม่ปกป้อง ความรุนแรงของถังลู่ไร้ขอบเขต ตีบ่อยขึ้นหนักขึ้น หน้าและตัวลามู แทบไม่มีวันไหนไม่มีรอยแผล คนในหมู่บ้านซุบซิบทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ แต่เธอไม่เคยบ่น แค่ก้มหน้าอดทนเงียบๆ ในใจเธอ ไม่อยากให้ครอบครัวกังวล ไม่อยากให้ลูกขาดพ่อ จนถึงปี 2020 ลามูทนไม่ไหวอีกต่อไป วันที่ 9 มีนาคม เธอรวบรวมความกล้า ยื่นฟ้องหย่า พี่สาวจะมาคอยหนุน ผู้หญิงก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอเก่งทำเงินได้ ทำไมต้องทน ลามูฟังคำพี่สาว ไม่อยากอยู่ในความกลัวอีกต่อไป แต่อย่าได้ไม่นาน ถังลู่กลับมาง้อ พาลูกชายมาขอร้อง ทั้งคุกเข่า ทั้งสัญญา ว่าจะเปลี่ยนตัวเอง ลามูไม่เชื่อ เธอรู้ว่าเขาไม่มีวันเปลี่ยน แต่ถังลู่บ้าคลั่ง เอาคมมีดจ่อคอลูกข่มขู่ ถ้าไม่คืนดี จะฆ่าลูกทั้งสอง ใจลามูเหมือนถูกบีบ เธอทิ้งลูกไม่ได้ กลัวลูกเป็นอันตราย วันที่ 24 มีนาคม อย่าได้เพียงครึ่งเดือน เธอถูกบังคับให้คืนดี โจมาพี่สาวโกรธจนถอนหายใจ ผู้ชายที่ทำร้าย จะเปลี่ยนได้ง่ายๆหรือ และแน่นอน หลังคืนดี หมัดของถังลู่ยังคงตกลงบนตัวลามู ไม่เพียงไม่เปลี่ยน แต่หนักข้อกว่าเดิม ลามูตัดสินใจแน่วแน่ ไปขอความช่วยเหลือจากสมาคมสตรี และวันที่ 18 พฤษภาคม ยื่นฟ้องหย่าที่ศาลอำเภอจินชวน เพื่อหนีการแก้แค้นของถังลู่ เธอซ่อนตัวที่บ้านญาติ แต่ถังลู่หาเธอไม่เจอ กลับระบายโทสะใส่โจมา วันที่ 10 มิถุนายน เขาบุกไปที่ร้านของโจมา ตีจนเธอตาแตก โจมาเล่าย้อนวันนั้น ด้วยความโกรธและสิ้นหวัง เขาบอกว่า หาน้องสาวไม่เจอ ก็ตีฉันแทน ทั้งข่มขู่ด้วยคำพูด และสร้างความหวาดกลัว แต่ลามูไม่ยอมแพ้ วันที่ 24 มิถุนายน หลังการไกล่เกลี่ย เธอหย่ากับถังลู่ครั้งที่สอง ครั้งนี้ เธอต้องจ่ายราคาแพง สิทธิ์เลี้ยงดูบุตรทั้งสอง ถูกตัดสินให้ถังลู่ นี่เหมือนมีดแทงใจลามู แต่เธอรู้ เพื่อหนีจากปีศาจตนนี้ ต้องยอมเสียสละ หลังหย่า ลามูคิดว่าเธอเป็นอิสระแล้ว เธอยังถ่ายวิดีโอ ยังคงยิ้มให้ทุกคน ในวิดีโอ เธอยังเป็นสาวที่ร้องเพลงเต้นรำ แต่ในใจ ซ่อนความเจ็บปวดลึก เธอห่วงลูก ห่วงพ่อ แต่ไม่เคยแสดงความรู้สึกในกล้อง เธออยากใช้ความร่าเริง มอบความหวังให้คนอื่น แต่ไม่คิดเลยว่า ฝันร้ายจากความรุนแรง ไม่ได้จบลงเพราะการหย่า แต่ในปีนั้น กลับถึงจุดจบที่น่าสะพรึงกลัว วันที่ 14 กันยายน 2020 คืนธรรมดาคืนหนึ่ง หมู่บ้านเงียบสงบ ลมพัดใบไม้ดังสู้ ไฟในบ้านเรือน ค่อยๆมืดลง ลามูเหมือนทุกวัน ไลฟ์สดในครัว เธอเลือกมุมเงียบ เพื่อไม่รบกวนครอบครัว ครัวนั้นเรียบง่าย มีเพียงโต๊ะไม้เล็กๆ เตาเผาฟืน และหลอดไฟเหลืองสั่นไหว ไลฟ์เริ่มได้ไม่นาน ผู้ชมยังแชทกับเธอ ทันใดนั้น เงาดำพุ่งเข้ามาในภาพ เร็วจนไม่มีใครตั้งตัว วินาทีต่อมา หน้าจอดับสนิท ตามด้วยเสียงกรีดร้อง ช่วยด้วย จะฆ่าคนแล้ว พ่อ พี่เขย เสียงนั้นแหลมจนขนลุก เต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวัง พ่อและพี่เขยเสี่ยวหลัวที่กำลังหลับ ตื่นจากเสียงร้อง เสี่ยวหลัววิ่งเท้าเปล่าถึงประตูครัว ภาพตรงหน้าทำให้เขาชะงัก ลามูขดตัวในมุม ตัวเปียกโชกด้วยน้ำมัน กอลิ้นฉุนจนแสบตา และข้างๆเธอ คืออดีตสามีถังลู่ ลามูตะโกนให้พี่เขยอย่าเข้าใกล้ กลัวน้ำมันจะติดตัวเขา พ่อวิ่งมาถึง โกรธจนหน้าแดง ตะโกนด่าถังลู่ สั่งเสี่ยวหลัวให้โทรแจ้งตำรวจ ชั่วขณะที่เสี่ยวหลัวหันไปหยิบโทรศัพท์ เสียงดังสนั่น ไฟลุกโชติช่วงในครัว เปลวไฟเหมือนสัตว์ร้าย ก็ลืนกินลามูทั้งตัว เธอดิ้นรนด้วยความเจ็บปวด เสียงสั่นจนแทบขาด พี่เขย ชาตินี้ฉันจบแล้ว เสี่ยวหลัวและพ่อตกใจจนตัวแข็ง อายากพุ่งเข้าไปช่วย แต่ไฟแรงเกิน ความร้อนผลักพวกเขากลับ คอวันหนาทำน้ำตาไหล มองอะไรไม่เห็น ไฟลามในครัว โต๊ะไม้เตาฟืนกลายเป็นกองเพลิง เสียงกรีดร้องและเสียงไฟไหม้ ผสมกันจนเจ็บหู ส่วนถังลู่ฉวยโอกาสตอนโกลาหล วิ่งหนีออกจากครัว หายไปในความมืด ไม่แม้แต่หันมอง ลามูถูกหามขึ้นรถพยาบาล เสียงไซเรนดังก้องในหุบเขา กลิ่นไหม้ฉุนในรถทำให้หายใจลำบาก เมื่อถึงโรงพยาบาล หมอมองอาการแล้วเงียบ ร่างกายเธอ ถูกไฟไหม้หนักเกิน90%ผิวหนังส่วนใหญ่ไม่เกรียม แทบไม่มีจุดไหนสมบูรณ์ หมอบอกว่า หัวใจเธอ ถูกความร้อนเผาจนดำ ไร้ความอุ่น มือเย็นเหมือนหิน ไม่มีแรงตอบสนอง ใบหน้าจำแทบไม่ได้ แม้แต่ญาติก็ไม่กล้ามอง ถึงอย่างนั้น ชาวเน็ตใจดี ยังยื่นมือช่วย ไม่ถึง 24 ชั่วโมง ระดมเงินช่วยค่ารักษานับล้าน พวกเขาซาบซึ้งในเรื่องราวของลามู เคยอบอุ่นด้วยรอยยิ้มของเธอ ไม่อยากให้สาวคนนี้จากโลกไป หมอพยายามสุดความสามารถ ผ่าตัดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ทุกครั้งที่เข้าห้องผ่าตัด ชีวิตเธอเหมือนแข่งกับยมทูต แผลไม่ใหญ่เกิน การติดเชื้อและอวัยวะล้มเหลว อาจเกิดขึ้นทุกเมื่อ 16 วัน ลามูทนทุกข์บนเตียง เครื่องมือช่วยยื้อชีวิต พ่อและพี่สาว เฝ้าอยู่หน้าประตูทุกวัน ตาบวมเหมือนลูกวอลนัท หวังปาฏิหาริย์แต่ปาฏิหาริย์ไม่เกิด วันที่ 30 กันยายน 2020 สาววัย 30 ปี หลับตาในห้องพยาบาล จากไปเงียบๆ ไม่ทิ้งคำพูดใด เหลือเพียงครอบครัวที่แตกสลาย พ่อของเธอ แก่ชราและป่วย การสูญเสียลูกสาว เกือบทำให้เขาพังทลาย นั่งนิ่งบนม้านอกบ้าน จ้องถนนบนเขา เหมือนรอให้ลามูเดินกลับมา พี่สาวโจมา เพื่อทวงความยุติธรรมให้ วิ่งหาความช่วยเหลือ แต่ตัวเธอเอง เคยถูกถังลู่ทำร้าย จนตายังเจ็บปวด ครอบครัวนี้ เหมือนสูญเสียแสงสว่าง จมในความโศก บ้านนี้ไม่มีวันเหมือนเดิม เรื่องราวของลามู เจ็บปวดจนหายใจไม่ออก เธอใจดี สวยงาม เก่งกาจ ในกล้อง ยิ้มสว่างเสมอ แต่ชีวิตของเธอ ถูกเงามืดของความรุนแรงบดบัง เธอพยายามแจ้งตำรวจ ขอความช่วยเหลือจากสมาคมสตรี อย่ายอมสละสิทธิ์เลี้ยงลูก เพื่อหนีจากปีศาจ แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นชะตากรรม ถูกอดีตสามีฆ่าอย่างโหดร้าย ที่หนาวใจยิ่งกว่า คือครอบครัวถังลู่ ไม่เคยขอโทษ ตอนนักข่าวสัมภาษณ์ พ่อของถังลู่บอกว่า ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ราวกับว่าความตายของลามู เธอก็มีส่วนผิดคำพูดนี้เหมือนมีดแทงใจครอบครัวลามู โจมาพี่สาว กังวลว่าลูกทั้งสอง จะถูกครอบครัวถังสอนในทางที่ผิด เธออยากทวงสิทธิ์เลี้ยงดู เพื่อน้องสาว แต่ไม่ง่าย ครอบครัวถังไม่ให้ความร่วมมือ เด็กๆถูกพาไป แทบติดต่อไม่ได้ โจมาน้ำตาไหลทุกครั้งที่นึกถึงเด็กๆ รู้สึกว่า ปกป้องน้องสาวไม่ได้ และปกป้องลูกของน้องไม่ได้ โศกนาฏกรรมของลามู แสดงให้เห็นว่าเงามืดของความรุนแรงในครอบครัว น่าสะพรึงกลัวแค่ไหน มันไม่เพียงทำลายร่างกาย แต่ทำลายความหวังของครอบครัว ลูกชายทั้งสองของลามู เห็นความรุนแรงของพ่อ ใจของพวกเขา มีรอยแผลแล้ว ลูกชายคนเล็ก เงียบขรึม ถูกเพื่อนรังแกที่โรงเรียน ก็ไม่กล้าพูด เขากลัว กลัวจะเจ็บเหมือนแม่ ลูกชายคนโต ถึงจะยังเด็ก แต่เรียนรู้ที่จะอดทน ไม่กล้าพูดถึงพ่อหรือแม่ เด็กสองคนนี้ ควรเติบโตในความรัก แต่ต้องลิ้มรสความขมขื่นของชีวิต พ่อของลามู ไร้ที่พึ่ง อาศัยในบ้านเก่า มองรูปถ่ายลูกสาว ไม่เข้าใจทำไมโชคชะตา โหดร้ายกับลูกสาวขนาดนี้ โชคดีที่ กฎหมายให้ความยุติธรรมบ้าง เดือนตุลาคม 2021 ถังลู่ถูกตัดสินประหาร ข้อหาฆ่าคนโดยเจตนา เดือนมกราคม 2022 ศาลอุทธรณ์ยืนยันคำตัดสิน วันที่ 23 กรกฎาคม 2022 ถังลู่ถูกประหารชีวิต แต่ความยุติธรรมนี้ แลกชีวิตของลามูคืนได้หรือ ลบความเจ็บปวดของครอบครัวได้หรือ พ่อของลามูยังจมในความโศก โจมา ยังโทษตัวเอง รู้สึกว่า ปกป้องน้องสาวไม่ได้ ถ้าเธอเข้มแข็งกว่านี้ บางทีน้องอาจไม่ต้องจบแบบนี้ ลูกทั้งสอง มีรอยแผลจากความรุนแรงของพ่อ ครอบครัวนี้ แตกสลายสิ้น ลามูใช้ชีวิตสมรส 13 ปี แลกมาด้วยความเจ็บปวด ตอนหย่า เธอไม่เอาเงินจากครอบครัวถัง เอาเพียงเสื้อผ้าเก่า แต่ถึงอย่างนั้น ถังลู่ก็ไม่ยอมปล่อย เขาใช้ความโหดร้าย จบชีวิตเธอ เรื่องราวของลามู เหมือนเข็มแทงใจ เธอเป็นเหยื่อที่สมบูรณ์แบบ ใจดี พยายาม กล้าหาญ เธอพยายามช่วยตัวเองทุกทาง แจ้งตำรวจ ขอความช่วยเหลือ ต่อสู้ หนี ยอมสละสิทธิ์เลี้ยงลูก เพื่อหนีจากปีศาจ แต่โชคชะตาทำไมโหดร้ายกับเธอ โศกนาฏกรรมของเธอ แสดงให้เห็นว่า ความมืดของความรุนแรงในครอบครัว ลึกเพียงใด มันเหมือนกรงที่มองไม่เห็น ขังเหยื่อคนแล้วคนเล่า เรื่องราวของลามู ไม่ใช่เรื่องเดียว รอบตัวเรามีอีกกี่คน ที่ทนทุกข์จากความรุนแรง พวกเขาไม่กล้าพูด ไม่กล้าต่อสู้ เพราะกลัว จะจบเหมือนลามู เสียทุกอย่าง เราเล่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เพื่อให้ทุกคนจมในความเศร้า แต่เพื่อให้ทุกคน สนใจปัญหาความรุนแรงในครอบครัว สนใจคนที่อยู่ในเงามืด ความรุนแรง ไม่ใช่เรื่องของเหยื่อคนเดียว แต่เป็นเรื่องของเราทุกคน ถ้าคุณเห็นใคร กำลังถูกทำร้าย อย่านิ่งเฉย แจ้งตำรวจ ขอความช่วยเหลือ ยื่นมือช่วย อย่าให้มีลามูคนต่อไป เกิดขึ้นในโลกนี้ ลามูจากไปแล้ว แต่เรื่องราวของเธอ ไม่ควรถูกหลงลืม รอยยิ้มของเธอ ความเข้มแข็ง ความใจดี ควรถูกจดจำ มาร่วมกัน อธิษฐานให้ลามู ขอให้เธอพบสันติในอีกโลก ขอให้ครอบครัวของเธอ ก้าวผ่านความเจ็บปวด ขอให้โลกนี้มีความรุนแรงน้อยลง มีความอบอุ่นมากขึ้น ขอให้ทุกคนที่อยู่ในเงามืด พบแสงสว่างของตัวเอง ขอบคุณที่ดูวิดีโอวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อน กดติดตามช่องของฉัน กดกระดิ่งแจ้งเตือน เจอกันวิดีโอหน้า เราจะตามหาความจริงด้วยกัน